เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย บาย อิชิสไตล์ประจำวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงของเช้าวันนี้ หาได้ยังไงเมื่อมาดามแป้งตัดสินใจแล้วหลังถูกถามจะฟ้องผู้ตัดสินเกมไทยแพ้ “เวียดนาม”ในครั้งนี้หรือไม่โดยมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำยืนยันว่าเคลียร์กับมาสดาอิชิอิเป็นที่เรียบร้อย ชื่นชอบการทำงานเป็นคนที่ละเอียดดี โดยจากการกรณีดราม่าที่ทีมชาติไทยพ่ายแพ้ “เวียดนาม”ไป สองต่อสาม ศึกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศ นัดที่สอง สกอร์ สอง นัดแพ้ไป สามต่อห้า ชวดนะฮะคว้าแชมป์สมัยที่ แปด ไปอย่างน่าเสียดาย อย่างไรก็ตามโคฮยองจิน ผู้ตัดสินเกาหลีใต้ซึ่งตัดสินใจในเกมดังกล่าวถูกแฟนบอลไทยจ้วกหนักเพราะว่าตัดสินผิดพลาดในมุมมองของแฟนบอลไทยค่อนข้างจะเยอะ เช่น จังหวะไม่ให้ใบแดงผู้ ผู้เล่น “เวียดนาม”ที่เข้าข่าวไปเสียบใส่โจทานเข็มดี หรือว่าจังหวะที่สุภโชคสารชาติโดนเข้าปะทะหนักในหลายช็อต ล่าสุดมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ยืนยันจะไม่ฟ้องผู้ตัดสินเกาหลีใต้รายนี้ เพราะฟุตบอลจบไปแล้วต้องรักษามิตรภาพเอาไว้ สำหรับรายการต่อไปของทีมชาติไทยนะฮะจะทำลงทำการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือก หรือว่า สองพันยี่สิบเจ็ด อาเซียนคัพรอบ qualification นัดแรกพบกับศรีลังกาในวันที่ ห้า มีนาคมที่ถึงนี้ เป็นว่างานนี้มาดามแป้งก็บอกไว้แล้วนะฮะว่าจะไม่ฟ้องผู้ตัดสิน แถมยังจะไปรักษาตัวให้กับทางด้านของ เหงียนชวนซอนอีกต่างหากครับ โอ้งานนี้ปวดหัวเลยนะฮะ ก็ต้องมาดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เมื่อทีมญี่ปุ่นเลือกสุภโชคสารชาติ สวมเบอร์จอมทัพเลยนะ โดยสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยมีการเปลี่ยนแปลงเบอร์ครั้งใหญ่นะฮะ เมื่อทางด้านของฝั่งคอนเซสโปร ทีมชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่นประกาศเบอร์เสื้อในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ปรากฏว่าสุภโชคสารชาติมีการเปลี่ยนหมายเลขเสื้อใหม่ เปลี่ยนไปสวมเสื้อเบอร์เจ็ด เตรียมนำทีมในการไล่ล่าแชมป์ เจ ทู ในฤดูกาลใหม่นี้ ซึ่งปกติหมายเลขเจ็ดรวมถึงหมายเลขสิบเนี่ยจะเป็นนักเตะแกนหลักคนสำคัญที่สุดของทีม และมักจะสวมเสื้อสองเลขนี้ แฟนไทยเตรียมเชียร์สุภโชคสารชาติว่าจะสามารถพาคอนเซสโปโรเลื่อนชั้นสู่ เจ วัน ได้หรือไม่ หรืออาจถึงขั้นจะลุ้นจารึกประวัติศาสตร์นักเตะไทยคนแรกที่คว้าแชมป์ เจ ทู บนเวทีญี่ปุ่นในครั้งนี้เลยก็เป็นได้ ก็ต้องดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร อนาคตของสุภโชคสารชาติเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงด่วนเลยนะเมื่อทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้ทีมอุ่นเครื่องนัดแรกก่อนที่จะลุยศึกอาคัดเลือกเอเชียเอเชียนคัพในครั้งนี้โดยมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยขณะนี้กำลังเตรียมความพร้อมสำหรับการอุ่นเครื่องของทีมชาติไทยโดยเน้นการจับคู่กับทีมที่มีอันดับแรงกิ้งสูงเพื่อสร้างความแข็งแกร่งก่อนเกมคัดเลือกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ล่าสุดได้มีการพูดคุยกับเกาหลีใต้และก็จีนเกี่ยวกับการจัดแมตช์อุ่นเครื่องในครั้งนี้อย่างไรก็ตามนะฮะแมตช์ที่ยืนยันแล้วว่าจะเกิดขึ้นในประเทศไทยคือการเชิญทีมอัฟกานิสถานซึ่งปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ของโลกมาแข่งขันในช่วงก่อนเกมแรกนะฮะของการคัดเลือกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด ที่จะเจอกับทีมชาติศรีลังกาช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่จะเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของแผนในการเตรียมความพร้อม ในระยะยาวเพื่อจะยกระดับผลงานของทีมชาติไทยในเวทีนานาชาติในครั้งนี้ให้จงได้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นเช่นไรมาดามแป้งจัดให้อย่างแน่นอนครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ มาแบบแพ็คคู่สื่อดังเผยฟันเก่ารับงานผู้ในการเทคนิคให้กับด้านของฝั่งอินโดนีเซีย โดยกันนี้มาก้าสื่อชื่อดังของสเปนระบุว่าบรุยฟันเกาจะกลับมาเป็นผู้ในการฝ่ายเทคนิคให้กับสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียซึ่งจะได้ร่วมงานกับทางด้านของแพทริกไคเวิร์ชอีกครั้งโดยอ้างอิงข้อมูลจากฟาราบิชิโอโรมาโนนักข่าวชื่อก้องที่เกิดขึ้นซึ่งหลุยส์ฟันเกาอดีตกุนซือชื่อดังจะเข้ามาเป็นผู้ในการฝ่ายเทคนิคให้กับสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียหรือว่า พี เอส เอส ไอ ตามการรายงานของมาก้าสื่อชื่อดังของประเทศสเปนที่อ้างอิงข้อมูลจากฟาราบิชิโอโรมาโนนักข่าวคนดังโดย พี เอส เอส ไอ เพิ่งตัดสินใจปลดชินตายังพ้นการเป็นกุนซือของทีมรับปี สองพันยี่สิบห้า แม้ว่าทีมกำลังอยู่ในช่วงระหว่างทำศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสามก็ตามทีก่อนที่จะมีการเปิดเผยว่าแพทริกไคเวิร์ชนะฮะอดีตกองหน้าคนดังชาวดัชจะเข้ามารับช่วงต่ออาของเขาในครั้งนี้ล่าสุดก็มีการเปิดเผยว่าฟันเกาจะตามมาผนึกกำลังกับไคเวิร์ชฐานะผู้บริหารด้วยซึ่งเป้าหมายก็คือการพาทีมไปลุยรอบสุดท้ายฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ให้จงได้โดยปัจจุบันอินโดนีเซียก็รั้งอันดับสามของกรุ๊ปสี่มีทั้งหมดหกแต้มจากทั้งหมดหกนัดตามหลังออสเตรเลียทีมอันดับสองอยู่เพียงแค่หนึ่งแต้มในครั้งนี้เท่านั้นฐานี้รอบสามรอบคัดเลือกนะฮะฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก โซนเอเชียจะเอาทีมที่เป็นอันดับที่หนึ่งกับทีมอันดับสองจากทั้งสามกลุ่มเข้าสู่รอบสุดท้ายแบบอัตโนมัติส่วนทีมในอันดับที่สามและก็สี่ของแต่ละกลุ่มต้องไปเล่นในรอบคัดเลือกรอบสี่ในครั้งนี้กันต่อไปสำหรับไคเวิร์ชเนี่ยกับฟันเกาเคยร่วมงานกันมาแล้วในช่วงที่ฟันเกาเป็นเทรนเนอร์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ระหว่างปี สองพันสิบส อง สองพันสิบสี่ โดยที่ไคเวิร์ชได้รับหน้าที่เป็นผู้ช่วยของฟันเกาในตอนนั้นในครั้งนี้เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงไม่เกี่ยวกับการตกรอบอาเซียนนะเมื่อประธานลูกหนังอินโดแจ้งเหตุปลดชินแตยังในครั้งนี้โดยกลายเป็นข่าวสะเทือนอาเซียนหลังจากที่ทีมชาติอินโดนีเซียประกาศแยกทางกับชินแตยังกุนซือชาวเกาหลีใต้ที่ยังคงอยู่ยงคงกระพันกับทีมมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบ และก็พัฒนาวงการฟุตบอลอินโดได้อย่างแข็งแกร่งขึ้นตามระดับด้วยวิธีการสร้างในแบบฉบับของตนเองโดยเฉพาะเรื่องของระเบียบวินัยที่ถูกนำมาจากการให้ทีมชาติอินโดนีเซียมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นโดยเอริกโชเฮียนะครับประธานสมาพันธ์ฟุตบอลอินโด ออกมาพูดถึงเหตุผลปลดชินแตยังกุนซือชาวเกาหลีใต้ในครั้งนี้บอกว่าผมคิดว่านี่เป็นเรื่องปกติอย่างแน่นอนสำหรับทางด้านของตำแหน่งในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกในครั้งนี้โดยหลายประเทศนั้นก็เปลี่ยนโค้ชแค่คิดถึงความเสี่ยงอย่างที่ผมบอกคุณก่อนหน้านี้เหตุการณ์เกมเยือนจีนก่อนเกมการแข่งขันค่อนข้างจะกระชั้นแต่เราเองต้องพิจารณานะว่าหากว่าเสร็จสิ้นไล่ชินแตยังออกไปในเวลานั้นมันไม่กระทบเยอะ หากแต่ว่าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดแล้วเพราะเรายังคงมีเวลาเหลืออีกสองเดือนครึ่งและแน่นอนว่าความเสี่ยงยังคงอยู่แต่ว่าการเสี่ยงย่อมดีกว่าการเสียใจในภายหลังและเรายังคงกำลังมองหาผู้สมัครที่เราเชื่อว่าสามารถทุ่มเทความพยายามมากขึ้นในแง่ของการสื่อสารความเป็นผู้นำหรือว่ากลยุทธ์ในการเล่นที่เรานั้นคาดหวังทุกแมตช์ที่เราเข้าร่วมล้วนแล้วมีการประเมินผลก่อนหน้านี้ผมก็บอกแล้วว่าเรานั้นเห็นจากการแข่งขันระหว่างอินโดนีเซียกับจีนเราคิดว่าเราอาจจะทะเยอทะยานเกินไปกำหนดเป้าหมายเพื่อชัยชนะแต่ไม่ใช่เพราะเราคำนวณกลยุทธ์หรือว่าเป้าหมายสำหรับจำนวนชัยชนะเราได้คำนวณเวลาแล้วว่าน่าจะทำได้แล้วถ้าเราแพ้ซาอุดิอาระเบียตอนนั้นจะมีการแถลงข่าววันนี้หรือไม่ใช่แล้วไม่จำเป็นต้องพูดคุยในเรื่องนี้ฟุตบอลโลกจะล้มเหลวอย่างแน่นอนเพราะคะแนนไม่พอแล้วดังนั้นในสี่เกมถัดไปเราเองก็หวังจะได้แต้มนั่นคือสิ่งที่เรานั้นหวังไว้สำหรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยทางด้านของโค้ชคนใหม่ที่จะเข้ามาคุมนะฮะผมทางด้านของฝั่งทีมชาติอินโดนีเซียเพื่อที่จะลุยฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียคือทางด้านของแพทริกไคเวิร์ชอดีตกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในศึกฟุตบอลโลก เอเชียอินโดนีเซียที่รั้งอันดับสามของกลุ่มลงเล่นไปทั้งสิ้นหกนัดเก็บมาได้หกคะแนนจากผลงานชนะไปหนึ่งเสมอสามแพ้ไปสองในครั้งนี้นั่นเองครับอ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้เอริกชอยเฮียนะฮะก็ได้พูดกระจ่างเลยนะครับว่าเป็นแบบนี้แบบนี้และก็แบบนี้นะโอ้โหแต่ว่างานนี้ก็น่าสงสารพอสมควรนะฮะสำหรับทางด้านของทาง ชินตายังที่อุตส่าห์ปั้นทีมมาตั้งไกลนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรครับสู้กันต่อไปอย่าเพิ่งหยุดอยู่แค่นี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ